นี่ เข้ามาก็เจอสแตนแบบโอ้โหอลังเวอร์แล้วห้องน้ำ ห้องน้ำนี่แบบว่าห้องน้ำโคตรดีติดแอร์สะอาดด้วย
直ちに係員にお知らせください。公演終了。ご協力お願いいたします。
ขึ้นนะ โคตร
我们竭诚为各位服务，确保。
พระนครศรีอยุธยาสวัสดีครับ
Welcome to พระนครศรีอยุธยา Province.
ต้อนรับ
นี้ ด้วยดวงจิตมาดหมายสิ่งใดหรือ เพียงจับมาเก็บบันทึกภาพเงา
ตามตำนานกล่าวว่า ได้เกิดโรคระบาด พระเจ้าอู่ทองจึงทรงอพยพผู้คนย้ายเมืองจากฝั่งตะวันออกของเกาะเมือง มายังบริเวณหนองสโหน ซึ่งเป็นที่รวมแม่น้ำสามสายคือ เจ้าพระยา ลพบุรี และป่าสัก จุลศักราช เจ็ดร้อยสิบสอง หรือพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม การสร้างพระนครแห่งใหม่ได้สำเร็จ มีนามว่า กรุงอโยธยาศรีรามเทพนคร โดยมีความหมายว่า นคราที่ไร้พ่าย ทรงเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นปฐมกษัตริย์แห่งอโยธยา ทรงพระนาม สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรือที่คนทั่วไปนิยมเรียกพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าอู่ทอง โดยโชคชะตาของบ้านเมือง กำลังจะประสบภัยพิบัติ ยุคพุทธศักราช สองพันเก้าสิบเอ็ด ในรัชสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ข้าศึกจากกรุงหงสาวดีได้เข้าล้อมพระนคร สมเด็จพระมหาจักรพรรดิทรงเสด็จเป็นทัพหลวง เพื่อป้องกันพระนคร
พ่อพลาย จงนำฉันไปสู่สมรภูมิเถิด มิรู้ว่าภายหน้าจะเป็นเยี่ยงไร แต่พ่อพลายกับฉัน จงร่วมกันปกป้องชาติบ้านเมือง และพ่ออยู่หัวเถิด
เมื่อทัพหลวงของอโยธยาเข้าปะทะกับทัพหน้าของหงสาวดี สมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ทรงไสช้างเข้าชนกับพระเจ้าแปร แม่ทัพหน้าแห่งหงสาวดี เข้ารุกโหมโจมตี จนช้างพระที่นั่งของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเสียทีจึงถอยหนี พระเจ้าแปร อังสาวีรสตรี สิ้นพระชนม์กลางยุทธภูมิสงคราม
กอบกู้ปฐพีศรีอยุธยาในภายหน้า พี่ช้าง เราขอลาก่อน หากชะตาเราต้องกัน ในภายหน้า เราจะกลับมาพบพี่ช้างอีกครา เราขอยอมรับความขมขื่นนี้ไว้ หากเรากล้าแกร่งเมื่อใด ความเป็นอยุธยาจะกลับคืน สู่นคราศรีอยุธยา
พระนเรศ เฉลยจากอโยธยา ช่างเก่งจริงหนอ แต่เสียดาย ถึงจะเก่งสักเพียงไหน เฉลย ก็คือเฉลย
สักเวลา ความเจ็บช้ำที่คนอยุธยาได้รับ จะต้องย้อนคืนกลับไปสู่แผ่นดินหงสา ด้วยมือของเรา
ลูกจะนำดินจากอยุธยา ติดตัวลูกไปยังหงสา เพื่อจะได้คลายคิดถึงอยุธยาได้บ้าง แม้สักนิดก็ยังดี
สมเด็จพระนเรศวรเห็นดังนั้น จึงทรงมุ่งตรงไปยังพญาช้างสาร และทรงอธิษฐานตั้งจิตอันแน่วแน่
ขอให้พ่อ จงสงบอยู่ในโอวาทแห่งเรา พ่อจงยืนหยัดเคียงข้างเราเถิด แต่นี้ เราขอยกพ่อพลายเชือกนี้ ขึ้นเป็นพระยาชัยยานุภาพ การในภายหน้า เราจึงไม่เห็นควรที่อยุธยากับหงสาวดี ต้องเป็นปิยมิตรกันดังแต่ก่อน บัดเดี๋ยวนี้ ไมตรีแห่งสองนคราขาดกัน หาได้เป็นสุวรรณปฐพีเดียวกันดังแต่การก่อนสืบไป
เดินลุยน้ำที่มีสีดำทะมึน จากนั้น เราได้พบกับพญากุมพียักษ์จงเข้ามาทำร้ายเรา เราได้เข้าต่อสู้กับจระเข้ตัวนั้น สุดท้าย เราก็สังหารเจ้าสัตว์ร้ายนั้นลงได้
ในขณะนั้นเสียงกลองศึกกึกก้อง ทัพทั้งสอง ได้เข้าปะทะกันอย่างดุเดือด รีบใส่ช้างทรงพลายพระ ตรงเข้าชนพญาชายานุภาพ ทั้งสองพระองค์เข้าต่อสู้อย่างชายชาตินักรบ สมเด็จพระนเรศวรได้ทีจ้วงฟันด้วยพระแสงพลธาตุต้องพระอังสาเบื้องขวาของพระมหาอุปราชา ตลอดจนพระสิมุราประเทศขาดสะพายแล่งสิ้นพระชนซบลงบนคอช้าง จากชัยชนะสงครามยุทธหัตถีอันยิ่งใหญ่สมพระเกียรติขัตติยราช พระเดชานุภาพเกริกไกรไปทุกทิศ ปัจจามิตรมิกล้ารุกรานกรุงศรีอยุธยาตราบนานเท่านานในรัชสมัยของพระองค์ยังถือเป็นยุคทองวรรณคดี มีกวีที่มีชื่อเสียงมากมายรวมถึงการละครต่างๆรุ่งเรืองจนถึงขีดสุด
แม่คะ ยุคนี้นี่มันสุดยอดไปเลยเนาะ ไม่เคยคิดเลยว่าบ้านเมืองเราจะดูอินเตอร์ขนาดนี้
เจ้าเห็นรอยร้าวที่ซ่อนอยู่ในความสุขสบายนั่นหรือไม่ แม่หนูน้อย
รอยร้าวเหรอคะ ทุกอย่างดูออกมาจะ perfect ขนาดนั้น
ยามที่ท้องอิ่ม ดาบก็มักจะถูกลืมทิ้งให้ขึ้นสนิม ยามที่ร่ำรวย หัวใจก็มักจะอ่อนแอลง
จอมทหารอังวะด้วยจิตที่มุ่งมั่นในการกู้เอกราช
กูจะขอปกป้องอิสรภาพนี้ไว้ ให้คงอยู่ จะรักษาแผ่นดินไว้ให้ลูกหลานไทยในภายหน้า ให้มีที่ได้อาศัย ได้ทำกิน กูจะมิยอมให้ผู้ใด มาลานรุกแผ่นดินไทยได้อีกสืบไป
ไม่ใช่เพียงซากปรักหักพัง แต่มันคือ หัวใจที่ไม่เคยหยุดเต้น
สามสิบสี่ ปีที่โลกยอมรับให้ที่นี่เป็นมรดกโลก ไม่ใช่เพราะซากปูนที่เหลืออยู่ แต่มันคือจิตวิญญาณของคนที่นี่ต่างหาก ความรุ่งเรืองที่ทรงคุณค่ามาตราบปัจจุบัน ทั้งศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี สถาปัตยกรรม ความรุ่งเรืองทางการค้า การทูต การคมนาคม การเกษตร รวมถึงการมีพระมหากษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถรอบด้าน
เข้าสู่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ประเทศไทย มีพระมหากษัตริย์ ที่ทรงพระสถิตราชธรรมถึงสิบพระองค์ แต่อยุธยา ได้เป็นที่ยอมรับทางทั่วโลก องค์การยูเนสโกจึงยกให้เป็น นครประวัติศาสตร์อยุธยามรดกโลก ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ ขอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ตลอดชั่วจีรัติกาล
การแสดงในครั้งนี้ขอขอบคุณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เปิดระบบดูดแบงค์งวงช้างได้เลยนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชมการแสดงของเรานะคะ อยากจะ
ลงเฟซลงเฟซ ลงเฟซลงเฟซ
เพราะว่า
ทางงานเราจะมีการแสดงของน้องช้างและน้องม้าด้วย ช่วงก่อนจะเข้างานหากใครนะครับที่มาเร็วก็สามารถไปชมการแสดงโชว์ได้ที่บริเวณด้านหน้างานได้เช่นเดียวกันด้วยนะครับ
Every day before the show, we have the elephant show in front of this area. So if you like to see the show, you can come back tomorrow. And about five o'clock tomorrow, you can come back to see the elephant show in front. And you can support all the elephant show.
เข้าห้องน้ำมาผมได้
น้องช้างที่พักงวงอย่างนี้เพราะว่างวงเขาเริ่มอ่อนแรงแล้วนะคะต้องฝึกในการที่จะเยอะงวงเขาจะขยับเยอะขึ้น อ่า พอให้แบ็คปุ๊บเขาจะได้ขยับงวง
อ๋อเหรอ
ช้างช้างคนคิ้วมูกใส่
อยู่ดีๆเลยอ่ะ
ไม่ต้องใส่ชุดแบบนี้
ความสำเร็จนะคะ
ครับผม
โชว์ในรอบนี้
มา
ได้ในวัน